ฮัลโหลเพื่อนรักของเจฟทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำเข้ามาเล่า ดำเนินรายการโดยเจฟคนดีคนเดิมครับ วันนี้วันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสามปีมะเสง ใครที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันตึงๆ หรือเจออะไรแปลกๆ วันนี้เรามีคำตอบให้คุณครับ เนื่องจากวันนี้ดวงดาวมีการเหวี่ยงแรงมาก โดยเฉพาะเรื่องงาน เรื่องเงินที่ต้องเช็คให้ไว ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดดวงรายวันก่อนใคร วันนี้ถือเป็นวันวอก ธาตุดิน ในภาษาจีนเรียกว่าโบซิง จะถูกโฉลกกับคนเกิดปีมะเสง ชวด และมะโรงครับ วันนี้เหมาะกับงานมงคลย่อยๆ ใครจะถอยรถใหม่ออกจากอู่ออกจากโชว์รูม ก็ยังพอไหวอยู่ แต่ต้องดูจังหวะดีๆ เพราะบรรยากาศการทำงานวันนี้ จะมีความนิ่งสงบจนน่าอึดอัด เหมือนตอนกำลังจะเข้าบวกในเกม แล้วเน็ตหลุดอ่ะ คำเตือนสำหรับวันนี้ ให้ระวังเรื่องการเจรจา ใครมาเสนอดีลที่ดู too good to be true หรือดีเกินจริง ให้เอ๊ะเอาไว้ก่อนเลยนะ เพราะดาวพุธย้ายราศี วันนี้ระวังจะโดนเท หรือโดนเปลี่ยนสัญญาแบบกระทันหันครับ ปีนักษัตรที่ต้องระวังเป็นพิเศษในวันนี้ก็คือ คนเกิดปีขาล วันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุและผู้ใหญ่เพ่งเล็ง ระวังสุขภาพของกระดูกและเส้นเอ็นไว้ด้วยนะครับ อีกรายที่ต้องระวังก็คือ คนเกิดปีกุล ให้ระวังโดนเพื่อนหรือคนใกล้ชิดเอาไปนินทาใส่ร้ายป้ายสี ภาพรวมเรื่องงานในวันนี้ เน้นเคลียร์งานเก่า ใครที่เป็นคนทำงานประเภทงานหลังบ้าน งานเบื้องหลังจะรุ่งมาก แต่อย่าเพิ่งเปิดโปรเจกต์ใหม่ถ้ายังไม่ชัวร์ เรื่องการเงินจะมีเงินเข้ามาจากชื่อเสียงหรืองานที่สะสมมา แต่ระวังอาการมือลั่น เพราะอารมณ์ชั่ววูบนะจ๊ะ ของมันต้องมี แต่เงินมันก็ต้องเหลือนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่เห็นผลสั้นๆ เพราะวันนี้มีพยากรณ์ว่าจะมีความเสี่ยงสูง ในเรื่องของความรัก คำพูดที่ว่ารักต้องการความสม่ำเสมอ ไม่ได้เป็นแค่คำหวานใน ดี เอ็ม นะ ใครมีคู่ระวังผิดนัด ส่วนใครที่ยังโสด แล้วมีคนทักเข้ามา ให้ฟังหูไว้หูก่อนนะ อย่าเพิ่งเชื่อคำสัญญาที่มาไวเคลมไวเด็ดขาด ต่อไปเรามาดูดวงตามวันเกิดกันบ้าง ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง มาดูกันครับ คนเกิดวันอาทิตย์ ระวังบัตรเครดิตโดนแฮ็กหรือทำของหาย การเงินอย่าประมาทควรชะลอทับไว้ก่อน คนเกิดวันจันทร์ ถอยออกมาดูเชิงบ้างก็ได้ ใครชวนทะเลาะไม่ต้องไปบวก ถ้ามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา ต้องรีบขับคว้าไว้ อย่าปล่อยให้ใครมาชุบมือเปิดไปได้ คนเกิดวันอังคาร ใจเย็นๆ ช้าแต่ชัวร์ วันนี้อาจต้องยอมเสียเงินก้อนเล็กเพื่อรักษาเงินก้อนใหญ่ ยอมเฉือนเนื้อไปบ้าง เพื่อจะได้จบได้สวย คนเกิดวันพุธ เชื่อมั่นตัวเองเข้าไว้ ใครจะว่าไงก็ช่างเขา สมาธิคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด คนเกิดวันพฤหัสบดี วันนี้อาจจะเป็นจังหวะนรกนิดหนึ่ง ทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมด ให้อดทนรอเวลา อย่าเพิ่งทุ่มสุดตัว คนเกิดวันศุกร์ วันนี้ต้องเลี่ยงการปะทะนะเพื่อนๆ ไม่งั้นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ วันนี้มองโลกแง่บวกเข้าไว้ วิบากกรรมมันมา เดี๋ยวมันก็ไปเอง คนเกิดวันเสาร์ ธุรกิจวันนี้คลื่นลมแรงมาก วางแผนดีแค่ไหนก็มีสิทธิ์หลุดมือ ประคองตัวให้ผ่านวันนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งขยายกิจการ ต่อไปเรามาดูไอเทมเสริมดวงกันบ้าง เริ่มจากสีมงคล วันนี้ต้องจัดไปเลยครับ สีส้ม สีแดง สีชมพู สีเทาดำ ส่วนสีที่อับโชคที่ต้องพักไว้ก่อนก็คือ สีขาว สีครีม วันนี้เอาหลบๆไปก่อนนะครับ ทิศที่ช่วยให้รับทรัพย์ประจำวันนี้ก็คือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะคุยงานจะดีลธุรกิจ หันหน้าไปทิศนี้เลยครับ ช่วงเวลาที่ดี เวลาทอง Happy Hour ประจำวันนี้ก็คือ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ไปจนถึง สิบโมงครึ่ง ช่วงนี้คือนาทีทองครับ จะทำอะไรให้รีบทำช่วงนี้เลย โอกาสสำเร็จมีสูง และนี่คือดวงประจำวันนี้ครับ ดวงเป็นแค่เครื่องบอกทาง แต่เราคือคนที่ต้องก้าวเดินไปนะทุกคน ใครเกิดวันไหนตรงไม่ตรงยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เจฟขอไปมูต่อละ บ๊ายบาย